อยู่ที่ไหน
อยู่อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์
ค่ะ
แล้วอยู่ๆก็เพ้อขึ้นมา
ค่ะ เหมือนเขามีโรคแบบโรคจิตอยู่
ให้น้ำมนต์กินหนึ่งขวดดูดิ ไปโดนของมาป่ะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
หน้าเขาเปลี่ยนไปป่ะ
เปลี่ยนค่ะ
หน้ามืดหน้าดำเลยใช่ไหม
ค่ะ
ไออาอากินน้ำมนต์ไปก่อน อามาอาจารย์เอ๋
กินน้ำมันไปก่อน
ไอ้นั่นมาเรื่องอะไรจ๊ะ สังฆทาน อ่าอ่าอ่า ดื่มไปเยอะ
หลวงพ่อคะมาเซอร์ไพรส์
ๆว่ามา เรื่องอะไร
เอาเข้ามาเลยเหรอ
หูไม่ดี
พูดใหม่เลยครับ
เอาพูดไป
พูดเลย
ไม่ไม่อัดใช่ไหม
เราไม่อัด
วันนี้ลูก
ไม่อัดหน้าเธอแต่ว่าอัดเสียงเธอ
ไม่ต้องอัดแล้วหลวงพ่อ
พูดไป อ่าพูดไป
ไม่ค่ะวันนี้หลวงพ่อลูกมา
สั่งมาแค่นั้นน่ะมันมันก็ซีดแล้วมันทำอะไรแล้ว
โอเค เราทำงานเป็นเครือข่าย
ใช่เรามีสำนักงานใหญ่อยู่เทวดาเขาไม่กลัว
สำนักงานใหญ่ โอเคค่ะอ่ะ งั้นหนูลากลับ
อ่าเป็นไงดีขึ้นหรือยัง
เอาเขาป่ะ
แม่ปะ
มา ไปมาลาหลวงพ่อก่อน
ดีขึ้นหรือยัง พูดรู้เรื่องหรือยังตอนเนี้ย
ค่ะเขาคุยรู้เรื่องอะ
เอาน้ำมนต์ไปกิน เอามาเอาหัวมา
ไม่ใกล้เลยเลยไปเขารักษา
อ่ะเขามา เขามา
ไอ้วิญญาณเอ้ยอยู่ในร่างนี้เอาบุญเอากุศลไป อย่าไปเกาะอย่าไปเกี่ยว อย่าไปทำร้ายเขาให้ได้บุญได้กุศลหายเจ็บหายป่วยหายหิวหายกระหายหายทุกข์หายร้อน ให้เขาได้เป็นปกติด้วย ได้บุญได้กุศลแล้วอ่าเอาน้ำมนต์ไปดื่มเยอะๆตามนี้
อ่ะ จ้ะอ่ะ
ตาสว่างขึ้นยัง จิตใจปกติขึ้นยัง เออนั่นแหละ
กินน้ำมนต์เยอะๆเอาบุญไปเยอะๆ
ตาตาเขาจะดำมาแล้วก็จะบางที
แล้วนี่เขามองเห็นแล้วนี่ ดีขึ้นยัง
หน้าตาเขาจะดำเหมือนไม่ใช่ปกติ
ตะกี้ดำกว่านี้นี่นี่
ค่ะ
นี่ขาวเนี่ย
ค่ะ
แม่จะเอา
ตอนมานี่นั่งหลับมาไม่สนใจอะไรเลยอยากจะกลับอย่างเดียว
หมดแล้ว
วิญญาณมันมาเอาบุญตามนี้ไม่เป็นไรสาธุ
อ่าวิญญาณอ่า อ่ะเราไป
แล้วนี่ต้องกลับอุตรดิตถ์เหรอ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่มาจากอุตรดิตถ์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ มาออกมาตีประมาณตีสี่ครึ่งตีห้าแล้วมาหลงเข้าไม่ถูกตั้งจี
ไปวนรถอีกค่ะ
พี เอสมาก็วนอยู่นี่แหละ
ได้แล้วได้บุญแล้ว
แล้วพอดีมาเจอพี่
แล้วไม่มีญาติอยู่ในกรุงเทพเหรอ
จ้า
ไม่มีค่ะ
เจอพี่
มาถึงเจอค่ะ
แล้วพอดีมาเจอพี่พี่ถวายสังฆทานก็เลยเกาะไปด้วยอย่างนี้ไง
โอ้ยสาธุโอ้โมทนาด้วยกันค่ะเอาบุญไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ มาจะค่ะ
หายบ่อยหายเจ็บเอา
ไปไกลแม่ไปไกล
แม่มาไกล
แกเป็นนั้น
แต่เดี๋ยวก็หายแล้ว
เก็บเป็นมาปีกว่ากับสองปี
อืม
เป็นกี่วัน
แล้วแล้ว นานแล้วค่ะปีกว่ากับสองปีแล้วค่ะ
เดี๋ยวก็ดีนะสวดมนต์
แต่พักหลังนี่เป็นเยอะ
จ้ะ
เห็นผีเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน
มาเอาบุญไปนะหายเจ็บ
กลัวคนจะมาทำร้ายอะไรอย่างเงี้
มีคนมาขอส่วนบุญ
สวด
ย
อะไรอย่าง
มนต์สวดมนต์นะพาเขาสวดมนต์
สวดมนต์แต่จิตไม่นิ่งแกบอกสวดไม่จบสักทีอย่างเงี้ย
จับมือไปไหม
อ่ะไป
ไม่หายแล้วแม่กลับบ้านแล้วเนาะไปซะ
หายแล้วหายแล้วกลับบ้าน อ่ะเขาก็ไป
เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะ
อ่ะ
ค่ะ
อ้าวเคาะหัวให้หน่อย
เป็นไงลูกอ่ะมีอะไรจ๊ะ อืม
ตัวเล็กด้วยหลวงพ่อตัวเล็กด้วย
เด็กน้อย
ไปไกลลูก
มาเร็ว
ครับก่อนครับ
หลวงปู่ค้าขายไม่ค่อยจะดีเลยอ่ะ
เข้าไปอธิษฐานไปทำบุญบ้างแล้วมันมีปัญหาเรื่อง
ทำบุญก็ผ่านพระผ่านหน้าร้านก็ใส่บาตรทุกวันนะคะ
เธอเอาน้ำมนต์ไปรดหน้าบ้าน
ค่ะ
ค่ะ
เธอไปรดรดรดหน้าบ้านบอกว่าหลวงพ่อสั่งมา
ค่ะ
ว่าเออเจ้าที่แล้วก็วิญญาณแถวนั้นได้รับบุญกุศลแล้วอย่าปิดอย่าบังเปิดโอกาสให้ด้วยเข้าใจเปล่า
ค่ะ ก็ต้องบนที่เราขายของด้วยใช่ไหมคะ
ว่าไอ้ที่ที่เราขายของอ่ะ
ค่ะ
ไปบอกว่าหลวงพ่อสั่ง
ที่ขายของที่ทำงานเหมือนเหมือนกันหมดเลยใช่ไหม
อยู่แถวไหนอ่ะ
เอาไปรับ
หนูนี่อยู่แม่สอดหนูขายของอยู่ที่แม่สอดหนูลงกลับมารับแม่ที่อุตรดิตถ์แล้วมานี่อันนี้น้องอยู่อุตรดิตถ์
แม่อยู่อุที่ไหน
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์อยู่กับน้อง
ค่ะ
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 อ่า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 
หนูอยู่แม่สอด
แม่สอดนี่ก็ดีแล้วนี่
อยู่แม่สอดถามว่าตรงค้าขายตรงเราอะเมื่อก่อนขายดีค่ะ
ตากใช่ไหม ตากใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อมันก็มีปัญหาอะไรล่ะ
หนูอะแบบเมื่อก่อนค้าขายดีแต่ตอนหลังนี่เหมือนจะมีอะไรปิดกั้นคือลูกค้าเคยซื้อเราแล้วทีนี้ว่าเหมือน
เธอขายอะไร
ขายกับข้าวค่ะ
กับข้าวเหรอ
ค่ะ
อาเธอน้ำมนต์นี่แหละไปรดนั่นน่ะตามนี้เข้าใจป่ะบอกว่าหลวงพ่อสั่งมาตามนี้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สาธุสาธุสาธุอ่าสว่างสวัยแล้วอ่าไม่เป็นไรละ
อ่า
หายเจ็บหายปวดนะ
แล้วหนูปวดขาเนี่ยค่ะ
ก็ทะเลาะผิดใจกันตลอด
เอาเลยนะ
ชอบทะเลาะอะไรกันอย่างเงี้ยผิดใจกันมีเรื่องอะไรอย่าง
ทะเลาะ
ปวดหัวเข่า
เงี้ยค่ะ
เอาเอาเข่ามา วิญญาณที่เกาะแล้วก็บุญจากการนะ สาธุอ่ะไป
สาธุสาธุสาธุ
ทำไมฉันก็ทานด้วย
อ๋อ
ถึงก็ทานแล้วอะ
เป็นไร
หัวเข่าหัวเข่าค่ะ
ฉันก็ทานแล้ว
ขี่จักรยาน
สาธุนี่ปกติขี่จักรยานเหรอ
ไม่ขี่ค่ะเพิ่งขี่ไป
ขี่จักรยาน
พักหลังเพิ่งจะ
ไม่กี่วันเนี่ยค่ะ
ขี่จักรยานไปซื้อกับข้าว
มาขี่ครับ
อ๋อเหรอ
ขี่ไปนู่นด้วยไป
ค่ะ
ไปศูนย์ดำรง
หมดเลย
อ่า
ธรรม
แล้วก็ไปกวนเขาเรื่อยเลยค่ะ
หายแล้วไอ้ผีห้ามห้ามไปเกาะเขาได้บุญได้กุศลแล้วไป
ท่านชวนแม่นะ อ่า
โชคดีลูกเอ้ย
ไป
ธาตุปลอดภัย
กลับอุตรดิตถ์แล้วค่ะหลวงพ่อมาตั้งแต่เช้า
กลับแล้วนะครับหลวงพ่อ
โชคดีไป
ค่ะ หาจนเจอ
น้ำมนต์นี่
มา
น้ำมนต์น้ำมนต์
มาแล้วก็หลง
มันไปหลงเหรอ หลงไปถึงไหน
หลงวนอยู่สายนอก
สิริค่ะ จี พี เอส พาวน
เหรอ
วนไปวนวนไปวนมา
ค่ะ
ถ้าของแท้ต้องหลง
วนไปวนมา
ค่ะ
ถ้ามาแล้วไม่หลงแสดงว่าไม่ใช่ของแท้เขามาวนไปนู่นแหละ
ใช่ค่ะ ก็ปักหมุดมาแล้วแต่เขาก็พาหลงค่ะ
ค่ะ ปักหมุดแล้วอะไรแล้วก็ยังวน
ต้องอธิษฐานจิตแรงๆนั่นแหละ
วนอยู่
อ๋อ
หนูก็ว่าบุญวาสนาหนูคงจะต้องมาถึงอะค่ะ
ตามนี้
นี่หลวงพ่อเนาะมีบุญเนาะ
เพราะตั้งใจมาค่ะ
สาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ
เออได้ละ ดี
ค่ะ
เอาน้ำมนต์ไปกินเยอะๆอย่าไปฉีดยาอีกนะ
ค่ะ
อย่าไปฉีดยาอีกนะ
ไม่ฉีดยาค่ะ
อย่าไปฉีดยา
กราบลาแล้วว่างๆผมจะมา
สาธุอ่าโชคดีลูกเอ้ย
โอ้คุณพี่ เอาไปกี่ขวด
ดีคุยกันเลย